Most common ways to say hello.
วิธีพูดสวัสดีในประเทศไทย
Good morning.
อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์
Good afternoon.
สวัสดีตอนบ่าย สวัสดีตอนบ่าย สวัสดีตอนบ่าย
Good evening.
สวัสดีตอนเย็น สวัสดีตอนเย็น สวัสดีตอนเย็น
Long time no see.
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
Hello.
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
What's up?
ว่าไง ว่าไง ว่าไง
How are you?
คุณสบายดีไหม คุณสบายดีไหม คุณสบายดีไหม
How have you been?
คุณเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นยังไงบ้าง
How's everything?
เป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้าง
How's your day?
วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
How's it going?
เป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้าง
It's nice to see you again.
ดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้ง ดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้ง ดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้ง
It's nice to meet you.
ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รู้จัก
Check out these other great videos from Ajarn Mieder and be sure to subscribe and ring the bell to be notified about our latest videos.